สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ วันนี้นะครับฟุตบอลโลกในสาย บี นะครับเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายแล้วนะครับใครจะเข้ารอบใครจะตกรอบเดี๋ยวมาดูกันนะครับเหมือนเดิมครับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับบางครอบครัวคอบอลพร้อมที่รับข้อมูลข่าวสารตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok นะครับเข้าไปพูดคุยกันแบบพี่แบบน้องนะครับการแข่งขันในสาย บี วันนี้นะครับจะเตะในกันในเวลา สองนาฬิกาหรือตีสองนะครับไปที่คู่เวลกับคู่อังกฤษก่อนนะครับเวลสองนัดมีแค่หนึ่งแต้มเวลสองนัดมีแค่หนึ่งแต้มนะครับส่วนอังกฤษนั้นสองนัดมีสี่แต้มนัดนี้นะครับเพียงแค่เสมอก็จะเข้ารอบจะเป็นที่หนึ่งที่สองเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่อังกฤษนะครับเป็นต่อเกือบครึ่งช่วงตัวกว่าๆเกือบหนึ่งช่วงตัวนะครับคู่นี้นะครับบางมองว่าอังกฤษนะครับเหมือนเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งสหราชอาณาจักรนะครับคงไม่มียอมง่ายๆคงไม่มียอมง่ายๆบางมองว่าวันนี้อังกฤษจะคืนฟอร์มเอาชนะเวลได้นะครับแต่จะชนะกี่ลูกนั้นนะครับต้องไปดูโอกาสและรูปแบบการเข้าทำนะครับว่าจะมีโอกาสเยอะแยะมากมายแค่ไหนแต่บางเชื่อว่านัดนี้อังกฤษจะคืนฟอร์มเอาชนะเวลได้นะครับอีกคู่หนึ่งเป็นการแย่งชิงกันเข้ารอบนะครับระหว่างทีมชาติอิหร่านกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาคู่นี้นะครับนอกจากเป็นฟุตบอลแล้วนอกสนามก็เดือดไม่แพ้กันนะครับนอกสนามกองเชียร์ก็เดือดไม่แพ้กันเพราะอย่างที่เราเรารู้กันว่าทั้งสองทีมนี้นะครับการเมืองมันรุนแรงกันขนาดไหนนะครับแต่รุนแรงกันขนาดไหนแต่ในสนามคู่นี้คงไม่มีใครยอมใครนะครับอิหร่านนะครับสองนัดนะครับมีสามแต้มนะครับแพ้อังกฤษชนะเวลนะครับแพ้อังกฤษชนะเวลส่วน ทีมชาติสหรัฐอเมริกาสองนัดนะครับมีแค่สองแต้มเสมอเวลและก็เสมออังกฤษมานัดนี้อิหร่านเพียงแค่เสมออิหร่านเพียงแค่เสมอก็จะเพียงพอต่อการเข้ารอบนะครับแต่ว่าคู่นี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับเลยเปิดมาที่นะครับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเป็นต่ออยู่ประมาณปอปาตากลมเกือบถึงครึ่งช่วงตัวนะครับคู่นี้นะครับบางมองว่าทีมชาติอิหร่านจากฟอร์มการเล่นในนัดสองนะครับไม่น่าที่จะแพ้ให้แก่สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับสองนัดในฟุตบอลโลกนะครับยังไม่แพ้ใคร แล้วก็ยังไม่ชนะใครนัดนี้นะครับอิหร่านนะครับน่าจะเอาตัวรอดแล้วพาตัวเองเข้าสู่รอบสองของฟุตบอลโลกได้นะครับ สวัสดีครับ